เอาตรงนี้ก่อนนะ
อยากเข้าห้องน้ำ
อืม ฉัน ไปนั่ง นั่งยองๆเป็นปะล่ะ ไปขุดหลุมปะ
ไม่เอา
ฉันก็ไม่กล้าหรอก เดี๋ยว โอ้
นี่เธอโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะ เออทีแรกนึกว่ามีไม่กี่ยอด เอาห่อกระดาษ มีมีกระดาษทึบๆไหมเอาห่อกระดาษทึบๆ อุ้ยไหนไหนไหนโชว์หน่อยที่ไหนโชว์หน่อย อุ้ย
โชว์ตรงไหน
นี่แหละนั่นแหละนั่นแหละถือแค่นั้นแหละ อุ้ยสวยงาม